ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดทิพย์นิมิตร อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ มาเดินหาซื้อ ผักผลไม้สักหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ บรรยากาศที่ตลาดนัดทิพย์นิมิตร ตลาดขายผักผลไม้ คล้ายๆกับตลาดไทย เดินดู มีผักผลไม้มาขายเพียบเลยทั้งแตงโมทั้ง
ผลไม้
ทุเรียนทั้ง มะม่วงฟักทองก็มีโอ้มีเยอะมากเลยตลาดนี้ คล้ายๆกับ ตลาดไทยเลยครับแต่ว่ามัน มันไม่ใหญ่เท่าตลาดไทย มีเพียบเลยใครที่อยากมาซื้อผลไม้ก็มาได้นะครับ พวกผักผลไม้ต่างๆ ที่ตลาดนัดทิพย์นิมิตร จังหวัดสมุทรปราการครับ สุดยอดมากๆผลไม้เยอะมากๆเลย